สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้เราก็มาต่อกันในหน่วยวันพ่ออีกแล้วนะคะ เรามาดูความสำคัญของวันพ่อกันก่อนนะคะว่า วันพ่อมีความสำคัญอย่างไร ซึ่งเราก็ได้รู้ไปแล้วว่าวันพ่อตรงกับวันที่ห้าธันวาคมนะคะ วันพ่อมีความสำคัญอย่างไร เพื่อ เทิดทูน พระเกียรติของรัชกาลที่เก้านะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเทิดทูนพระคุณของพ่อ และยกย่องบทบาทของพ่อต่อครอบครัว เพื่อให้ลูกได้แสดงความ กตัญญูกตเวทีต่อพ่อ เพื่อให้ผู้เป็นพ่อได้สำนึก ในหน้าที่และความรับผิดชอบ ของ ของพ่อนะคะ ซึ่งพ่อของเรา ก็จะเป็น ผู้นำของครอบครัวใช่ไหมคะ ก็ต้องมีบทบาทหน้าที่ในการที่ต้องดูแล ภรรยาและก็ลูกๆนะคะ เรามาดูสัญลักษณ์ของวันพ่อกันก่อนนะคะ สัญลักษณ์ของวันพ่อคือ ดอกอะไรคะ ดอกพุทธรักษาใช่ไหมคะ ดอกพุทธรักษานี้จะมีสี เหลือง แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีหลายสีใช่ไหมจะมีใช่ไหมคะ สีส้ม สีชมพู มีหลายสีแต่แต่ที่เป็นสัญลักษณ์ของ รัชกาลที่เก้านะคะ คือ ดอกพุทธรักษาที่มีสีเหลืองนะคะ เพราะว่าสีเหลืองเป็นสีประจำวันคือวันจันทร์นะคะ แล้วก็รัชกาลที่เก้าก็ ประสูติจันทร์ใช่ไหมคะ ซึ่ง เราก็ได้ ได้ทราบเกี่ยวกับ ความสำคัญของวันพ่อแล้ว แล้วก็ เกี่ยวกับดอกไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อแล้วนะคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ ทำใบงาน ดูที่คุณครูไม่ได้มีไปในที่ว่าให้นักเรียนไปนะคะ คือให้นักเรียนได้ นำภาพดอกพุทธรักษานะคะ ไปไปหามาจาก ในหนังสืออื่นหรือว่าใน ในนิตยสารหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วก็นำมา ตัดมาติด ติดบนกระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษสมุดก็ได้นะคะแล้วก็ ส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มห้องนะคะ เป็นการสั่งงานให้นักเรียนได้ทำนะคะนำดอกพุทธรักษา เอ่อเป็นภาพนะคะแล้วก็ นำมาติดบนกระดาษแล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะวันนี้คุณครูก็ มี เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ